เราไปดูกันที่ยุโรปกันบ้างนะครับ ตอนนี้เรื่องของธนาคารกลางตะวันตกที่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแน่นอนนะครับ เวลาธนาคารปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็มีความหมายว่าค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นนะครับ ถ้ามันเยอะมากๆไปก็มีความหมายว่าก็ขาดทุนได้นะครับ เรื่องนี้ก็กำลังจะเกิดขึ้นนะครับกับ European Central Bank หรือว่าธนาคารกลางของสหภาพยุโรปนะครับ ซึ่งณเวลานี้ ECB เองได้มีการเตือนนะครับว่าอัตราเงินเฟ้อที่มันสูงขึ้นในเวลานี้ และพวกเขาต้องมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อจะสู้ศึกของเงินเฟ้อในครั้งนี้นะครับอาจทำให้กำไรของพวกเขานั้นหดตัวลงถึงขนาดว่าจะขาดทุนก็ได้ เว็บไซต์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาคือ 30 พฤศจิกายนนะครับธนาคารกลางยุโรป ECB บอกว่าเราก็คือ ECB จะต้องต่อสู้กับเงินเฟ้อโดยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ซึ่งก็ส่งผลให้ทางเขาเนี่ยต้องจ่ายเงินค่าดอกเบี้ยให้กับธนาคารต่างๆสูงขึ้น กรณีนี้กำไรของ ECB ก็เลยปรับตัวลดลงและอาจขาดทุนด้วย ECB จะต้องจ่ายดอกเบี้ยจำนวนมหาศาลนะครับให้กับธนาคารพาณิชย์จากเงินมูลค่าเงินฝากประมาณ 5 ล้านล้านยูโร ทีนี้ครับธนาคารกลางที่มีความระมัดระวังด้านการเงินมากที่สุดก็จะรับผลกระทบหนักที่สุดแหละครับ เพราะว่ามีเงินฝากในธนาคารเก็บเอาไว้เป็นจำนวนที่เยอะกว่านะครับและพันธบัตรที่ซื้อในนามของ European Central Bank จะทำให้ผลตอบแทนเป็นศูนย์หรือว่าน้อยกว่าด้วย หลายปีที่ผ่านมานะครับธนาคารกลางยุโรปได้ใช้เครื่องมือกระตุ้นเศรษฐกิจเยอะไปเลยนะครับในช่วงที่เงินเฟ้อเนี่ยมันต่ำเกินไปเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างจะฟุบนะครับรวมไปถึงการซื้อพันธบัตรจำนวนมากมายมหาศาลและการคงดอกเบี้ยให้อยู่ในอัตราที่ต่ำอันนี้คือช่วงก่อนหน้านั้น อย่างไรก็ตามครับมาตรการพวกนี้มีแนวโน้มที่จะกดดันนะครับให้ธนาคารกลางยุโรปเนี่ยผู้ถือหุ้นของธนาคารบางราย เช่นธนาคารกลางของเยอรมันก็คือ Bundesbank นะครับเนเธอร์แลนด์เบลเยียมเนี่ยขาดทุน ที่สุดสิ่งพวกนี้อาจจะบังคับนะครับให้ธนาคารกลางบางแห่งต้องไปแสวงหาความช่วยเหลือ ซึ่งถ้าเกิดว่าพวกเขาเจอปัญหาต้องการความช่วยเหลือ มีความหมายว่าอะไรครับ อาจจะไปขอความช่วยเหลือจนกระทั่งที่สุดเนี่ยสูญเสียความเป็นอิสระ และทำให้ผู้เสียภาษี ซึ่งยุโรปเนี่ยเรื่องของความตระหนักในเรื่องของความเป็นหุ้นส่วนของธนาคารกลางเขาค่อนข้างสูง อาจจะทำให้รู้สึกว่าไม่สบายใจแล้วก็เดือดดาลได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ธนาคารกลางของเนเธอร์แลนด์ยอมรับอย่างเปิดเผยเลยนะครับถึงความเสี่ยงที่รัฐบาลนะครับอาจจะต้องเพิ่มทุนให้ในขณะที่ซิกริดคาร์กซึ่งเป็นรัฐมนตรีคลังของเนเธอร์แลนด์กล่าวภายหลังบอกว่าประเด็นนี้ยังไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาพิจารณานะครับพูดง่ายถ้าเกิดธนาคารกลางขาดทุนและจำเป็นต้องขอเงินจากทางภาครัฐ ความเป็นอิสระจะยังอยู่ไหม เพราะว่ารัฐบาลเองก็จะต้องถ่ายสภาพคล่องนะครับใช้งบประมาณรัฐอัดฉีดเข้าไปที่ธนาคารกลาง ซึ่งจริง ๆ แล้วไม่ควรจะเป็นแบบนั้นก็เป็นการสูญเสียนะครับความเป็นอิสระทางการเงินจากรัฐบาลได้ด้วยเหมือนกัน European Central Bank ครับส่วนใหญ่เลยถามว่าคนที่เป็นผู้ถือหุ้นคือใครก็คือบรรดารัฐบาลกลางนะครับของประเทศต่างๆ ทั้งหมดก็มี 19 ประเทศนะครับที่ใช้เงินยูโรนะครับคือ EU ก็มี 28 ประเทศ แต่ว่ามีเพียงแค่ 19 ประเทศนะครับคือไม่ใช่ทั้งหมดที่มีการใช้เงินยูโร ก็คิดเป็นประมาณ 8%ของงบดุลที่เรียกกันว่า Euro System อย่างไรก็ตามนะครับธนาคารกลางยุโรปบอกว่า ธนาคารยังมีแนวป้องกันอื่นๆนะครับนอกเหนือจากลดเงินสำรองคือ provision ธนาคารกลางยุโรปนะครับยังอาจจะมีการบริหารจัดการรายได้อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นจากนโยบายทางการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพันธบัตรและเงินกู้ ECB ยังบอกว่าท้ายที่สุดแล้วการกลับสู่สภาพแวดล้อมอัตราดอกเบี้ยที่เป็นบวกจะสนับสนุนการทำกำไรของ Euro System ในระยะกลางได้นะครับทั้งนี้โดยทั่วไปแล้วธนาคารกลางเนี่ยยังคงสามารถที่จะดำเนินงานหรือว่าทำพันธกิจต่างๆของพวกเขาต่อไปได้แม้ว่าพวกเขานี้จะขาดทุนจนกระทั่งเสียเงินทุนทั้งหมดก็ตามแต่เหมือนอย่างที่เกิดขึ้นในทศวรรษที่ผ่านมาในหลายประเทศอันนี้ก็รวมถึง Bundesbank ของเยอรมันด้วยนะครับทางด้านของ ECB กล่าวเอาไว้นะครับบอกสิ่งสำคัญที่พวกเราต้องจำเอาไว้ธนาคารกลางไม่เหมือนกับบริษัททั่วไปพวกเขาสามารถสูญเสียเงินพูดง่ายขาดทุนได้แต่ขณะเดียวกันยังคงสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่ถึงกระนั้นแล้วหลักการความเป็นอิสระทางการเงินครับมีความหมายว่าในที่สุดแล้วธนาคารกลางก็ควรที่จะมีเงินมีสภาพคล่องอยู่ในคลังของตัวเองอย่างเพียงพอมากกว่าการที่จะต้องไปขอความช่วยเหลือจากที่อื่นซึ่งอาจจะทำให้สูญเสียความเป็นอิสระก็ได้อันนี้ธนาคารกลางยุโรปเขาว่ามาแบบนั้นครับเฟิร์นครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ